안녕하세요 วันนี้มาพบกับพวกเราอีกแล้วจ้ากับ MaleeReact วันนี้แบบต้องเล่าเรื่องนิดนึงปะ
อ่ะเล่ามา มันมีอะไรเกิดขึ้น
เล่ามาวันนี้มันมี
อะไรเอ่ย คือ
มันมีนิทานเรื่องหนึ่งที่จะเล่า
นิทานชื่อว่า
Free My Rhythm
โอ้ย
มันคือนิทานเรื่องนี้
มันคือนิทานเรื่องนี้นั่นเองนะคะทุกคน
อ่ะใดๆเราก็ต้องพูดก่อนว่า คือตั้งแต่ปล่อย teaser มาไม่เคยหยุดไม่เคยหย่อน
ไม่หยุดไม่หย่อนฟาดฟาดแฟนคลับด้วยคำว่า เดี๋ยว Red เดี๋ยว Velvet เดี๋ยว Red เดี๋ยว Velvet อย่างนี้ก็งงเลยเอ้ายังไง
กลับลำแทบไม่ทัน
ไม่ทันจริงๆนะคะ
ยังไง รูปแรกออกมาเป็นรูปแบบเป็นนักบัลเล่
นักบัลเล่เป็นตุ๊กตาบัลเล่ไปกลายเป็นตุ๊กตาบัลเล่วางอยู่บนชั้นวาง
แน่นอน Red แน่นอน
Red แน่นอนสรุป
สักพัก เอ๊ะ ยังไง teaser ออกมา เอ๊ะ
อย่างนี้แหละ
เอ๊ะ ยังไง
เอ๊ะคอนเซ็ปต์อะไรกันแน่วะ อย่างนี้เลย
มันจะมาในแนวไหน
มันจะมาในแนวไหนคือคาดการณ์ตามไม่ทันแล้ว
งงนะ
แต่ใดก็คือเปิดผีบ้ามไปแล้วด้วย
สวย และยอดบั้มยังไง ยอดบั้ม
500,000 กว่ายอดพีแบบ
คือ ทะลุ
ทะลุ
ทะลุของแบบอัลบั้มของ Red Velvet เลยคือทำลายสถิติไปเลย
ถูก
ในทุกแง่ทุกด้านกับมินิอัลบั้มชุดนี้
สุด ชุดนี้นะคะกับมินิอัลบั้มที่มีชุดชื่อว่า
The Red Festival 2022
กับเพลง title ที่มีชื่อว่า
Feel My Rhythm บอกเลยว่าเป็นอะไรที่เวอร์
เวอร์
คือภาพที่ปล่อยออกมาคือฉันชอบทุกภาพ
เธอดีมาก
ดีจริงๆ
ดีมากงาน art งานแบบอ๋อต้องให้น้องเค้กเขานะ
ต้องให้ต้องคือ
อืม
ถ้าไม่ให้อ่ะ แล้วเขาจะเรียกว่างี้เหรอ เจ้าแม่แห่งคอนเซ็ปต์
ถูกต้อง
ไม่เคยซ้
ท้าทายกับฉายา Spring Queen
ำไอรีนก็บอกว่าเอออยากจะเป็นแบบว่าอะไรนะจะราชินีแห่ง
ราชินีแห่งฤดูใบไม้ผลิอะไรต่างๆ
อะไรประมาณนี้นางก็ได้พูดไว้อยากแบบอยากให้ทุกคนแบบช่วย support พวกนางด้วยเย่
ถูกต้อง
ได้ฉันตื่นเต้นมากอ่ะก่อนขอโทษเวนดี้สวยมาก
เป็นดีสวยมาก
เวนดี้สวยมาก
อ่ะ
MV ที่
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
อ่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ อุ้ยเปิดนี้เลยเหรอ
ภาพวาดเนี่ยเธอเนี่ย
อุ้ยคุ้นมากเลยอะภาพว่า
เมื่อกี้เนาะวายเด็ก ว้ายเป็นดี อ่า
อุ้ยเหมือนบัลเล่ต์เลยอะ
สวยเนาะ อุ้ยซิงกี้ โอ้โห เลิศเนาะ
อุ้ย
อุ้ยใจสวยมาก พี่เลสวยมาก
จริง
อุ้ยอุ้ย
คนที่เป็น แม่มดปะ
เหมือนนางเป็นนกหรือเปล่าเธอ
อ๋อเหรอ
อืม
อืม โอ้ยสวย
สวยเนาะ
อุ้ยคุณ
อ้า
อุ้ย
ซีนนี้ดี อืมเป็นดีสวยมากพี่เลสวยมาก เพลงดี
โอ้ย
นั่น
โอ้ย
อุ้ย สวยอ่ะ
โอ้ยนกเต็มเลย
นกเต็มเลย อุ้ยเหมือนเวนดี้ตกลงไปในน้ำปะ
ใช่
เนี่ย
เนี่ย
เก็บสตรอเบอรี่ไปแล้วค่ะ
หวานมากเลยอ่ะ
หวานมาก ฉันตีกันอยู่ในหัวตอนนี้ ฉันคิดอยู่ดี อ่า
อุ้ยนางว่ายน้ำ
ชอบชุดนี้ว่ะ
เนาะ
ชุดนี้อยากใส่
กระโปรงฟูฟองเวอร์
จอยสวย
อืมสวยมาก
สวยทุกคนเลยอ่ะ MV เนี้ย
จริง
เนี่ยนางวิ่ง
อุ้ย
ว้าย ตัวอะไรอ่ะ
monster เหรอ
แล้วนางเอาสตรอเบอรี่ไปด้วยนะ
เอายื่นให้อ่ะอุ้ยเนี่ย
อ่ะยื่นให้ซึกิ
ซึกิฉันนางเป็นแม่มดหรือเปล่าหลอน
นางเป็นนกเธอเธอดูดีๆ
เป็นแม่มดที่แปลงร่างได้หลายๆร่างอย่างนี้หรือเปล่า
หรอ หรอ
โอ้ ทำ
แล้วอันนี้ที่ยื่นให้จอยคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
เนี่ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยอันนี้สวยมาก เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยเห็นไหมอุ้ยนางเห็นไหมนางไกลล่างนางไกลล่างได้
นางเป็นนกฮูกอ่ะ เออมันกลายร่างได้แล้วนกอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อุ้ยเหมือนในโลกนิทานอ่ะ
เออมันอยู่ในนี้อันนี้เหมือนตานกเห็นปะ เหมือนอยู่ในนิทานเลยเนาะ
โอ้ ขนลุก
ยังนกบินไปกัน
นั่นไง
นั่นไง ทับ
ลึงไม่หายเอาจริงๆ
ไม่หายอีดอก
เว้ยมางานนี้คือแบบ ยอมใจความคอนเซปต์ความงาน art อะดีมากงาน art ดีมากแล้วคือเมื่อกี้คือ
ใช่
พอดูแล้ว MV อะภาพรวมใน MV อะกลิ่นอายมันเหมือนภาพวาดชุดหนึ่งอะที่มันชื่อว่า The Garden of Earthly
อืม
Delight เป็นภาพของศิลปินชาวดัช ท่านหนึ่งเลยอะอายุกว่า500ปีคือแบบงานภาพคือใช่มากโดยเฉพาะไอ้ที่กลมๆอย่างเงี้ยแล้วขึ้นมา
อืมตอนสุดท้ายอ่ะ
ใช่ไหม เออแล้วคือในงานภาพนั้นคือเขาจะแบ่งเป็น3ช่วงอะตรงตัวภาพอะมันจะเป็น
อืม
feel ภาพแบบว่าเหมือนอยู่ใน garden ก็คืออยู่ในสวนคือแบบ feel สดใสโลกสดใสสวยมากอีกอันหนึ่งก็อยู่ใน garden เหมือนกันแต่ว่าอีกภาพหนึ่งคือมันนน
ลึกลับมันแบบ
แนว dark อ่ะเออมันเป็น dark ไปเลยแล้วมันก็จะมีพวกปีศาจอยู่ในภาพอะไรอย่างเงี้ย
เออมืดมืดแบบมันยังไงไม่รู้อะ
มันเป็นภาพที่แบบโคตร
มิฉะนั้นนะ MV เนี้ยเราจะเห็นได้สองแบบเลยว่ามันมีทั้ง
จริง
dark และมีทั้งสดใสมันต่างมันคนละขั้วอะไรเงี้ย
จริง คนละขั้วแล้วคือแบบยิ่งดูยิ่ง เฮียอะไรวะ
เออ
มันพูดว่าอะไรวะแต่แบบมันต้องดูอีกรอบนึงคือมันดีมากอ่ะ
แต่มันแบบสวยแบบ
สวยมาก
มันเบอร์มัน ทับใจ
ทับใจแล้วไม่ใช่แค่แบบมีแค่ภาพเซตนี้เซตเดียวนะ
อืม
คือภาพอื่นก็มีอย่างภาพ
ตอนแรกล่ะตอนแรกที่เปิดมาตอนแรกอะ
The Swing ตอนแรกที่เปิดมาเห็นไหมว่าใครนะที่นอนอยู่อะ
จอย
อยู่ในน้ำเออจอยที่นอนอยู่ในน้ำเป็นภาพโอลิเฟีย
อืม
เป็นภาพที่แบบเป็นผู้หญิงที่นอนอยู่ในน้ำคือ
แต่เขา
มันเป็นภาพโศกนาฏกรรมแต่คือมันทำออกมาแล้วมันโอ้ยมันดูเสน่ห์มันดู
มันสวยอะเนาะ
น่าค้นหาว่ะ
ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือจะเป็นอีกภาพหนึ่งที่ไอริน ชิงช้าโลกชิงช้า
ใช่ โลกชิงช้าไอที่เป็นชิงช้าคือมาจากเซตภาพที่ของชื่อภาพว่า The Swing
เออ
ใช่ภาพนั้นก็สวย
อืม
แล้วคือเอามาแล้วจับเป็นงานอาร์ตคือแบบ
สวยเนาะ
โหคิดได้ยังไงวะ
สวยแบบ สวยมากแล้วชุดสวยท่าเต้นสวยฉากสวยแต่ว่าฉันว่ามันมี
โอ้
story อยู่ในนั้น
มันมีโท
มันมีแต่ฉันยังจับใจความไม่ได้ตอนเนี้ย
มันยากมากคือแบบความที่มันอัดหลายมันอัดแบบ
มันงง งานอาร์ตเออ
งานอาร์ตอะมาเยอะมากคืออัดมาเยอะมากจน เราตั้งรับไม่ทันแล้วคือแบบโอ้โหแต่ว่ามันน่าค้นหามากอะ
มันแต่คือแบบสตรอเบอรี่อ่ะฉันไปอ่านในทวิตเตอร์มา
ใช่ใช่ตอนที่สตรอเบอรี่อะคืออะไร
ใช่ คนที่มารับสตรอเบอรี่อะคือใครที่น่ากลัวน่ากลัว
ใช่ไหมตัวอะไรอ่ะไอ้ที่มันเป็นเหมือนปีศาจเหมือนเป็น monster แล้วก็ยื่นมารับอ่ะแล้วประเด็นคือสตรอเบอรี่สุดท้ายใครกิน
เอ อ ซึงกิ
ซึ่งกี่เป็น monster monster เออ
เออ เออ
ซึ่งกี่เป็น monster
ก็นางคู่กันไงซึงกิกับไอรีนไง
ใช่ไง
ไอรีนน่าจะเป็นคนที่แบบไปเอาสตรอเบอรี่มาให้ซึงกิแล้วซึงกิก็ต้องกิน
อืม
แต่ฉันแต่ว่าซึ่งแต่ว่าหัวเอ้ยแต่ว่าสตรอเบอรี่คือหัวใจ
อืม
จริงๆคือหัวใจจริงๆเลย
น่าจะเป็นตัวในหัวใจซึ่งฉันไปนึกถึงเรื่อง หนังเรื่องหนึ่ง
อืม
The Snow White อะ
อืมสโนไวท์
Snow White ที่ราชินีเป็นเหมือนเป็นแม่มดมีพลังพิเศษอยู่กับกระจกและนางก็จะบำรุงความเยาว์วัยอะเออด้วยเลือดในการอาบเลือดอาบน้ำนมแล้วก็กินหัวใจนก
สโน อืม โดยการ ใช่
โอ้เนี่ยแล้วมันไปตรงกับสตรอเบอรี่ทันทีอ่ะแล้วคือมง่กุฎคือใช่มากกับชุดดำคือแบบ
เออ ใช อืมอืมอืม
เฮ้ย
แล้วก็ตัดไปที่จอยที่เป็นออกมาจากดอกไม้
ใช่ออกมาจากดอกไม้
แล้วก็
แตะมันกลมๆเออเป็นแสงอ่ะ
ปล่อยอะไรก็ไม่รู้ปล่อยปล่อยเขาจะเป็นหัวใจแหละเป็นหัวใจเลยแหละ
ไม่รู้ว่าเป็นแสงออกมาอย่างเงี้ย
แสงสีแดงๆออกมาฉันก็ไม่รู้ทุกคน
เฮ้ย
ทุกคนชาวรักบี้ช่วยด้วย
แล้วคือเพลงแล้วประเด็นคืออ่ะพอ MV อ่ะขอแค่นี้ก่อนคือ MV คือเราไม่รู้ว่าจะตีความยังไงคือมันตีได้ทุกแง่คือเข้าใจคำว่าศิลปะไหมศิลปะมันอยู่ที่จินตนาการมันอยู่ที่ imagine ของเราแล้วว่าเราจะ touch มันยังไงอ่ะแต่เพลงอ่ะ
เออ โอ้โหเพลงดี
โอ้โหเพลงคือแบบ
เพลงให้
เพลงดีมากเพลงชั้นสูงเพลงราชวงศ์
เพลงดี ราชนิ
ราชนิกรูล
บอกเลยว่าปัง
ราชวงศ์เค้กแดง
<laughs> บอกเลยว่าคือฟังครั้งแรก
โอ้
คือทัชแล้ว
ดีจังวะ
ตอนที่แบบเวนดี้ แบบเอื้อนเมโลดี้ครั้งแรกคือเลิศเลยอ่ะแล้วแบบไปหาซึงกิอ่ะโอ้โห
อืม ใช่ไหมดีมากอ่ะ
ใจ
ตบมือตบมืออันนี้ยอมเลย
แล้วก็แบบว่าตอน hook ก็ดี
อืม
น่ะ
Feel my rhythm ว้าว
<laughs> เราจะตายเห็นไหม
ทำไมจะไม่เลิศ
เพลงก็จะเป็นแบบ pop dance
Pop dance แต่มันมีความแบบ
เนาะ กุ้งกริ้งกระดิ่งกระดงอะไรเงี้ย
ออเคสตราฉันรู้สึกว่ามันมีความออเคสตราเข้ามาผสมนิดนึง
มีเสียงกระดิ่งมีเสียง sound แบบเป็น sound คล้ายๆนักแต่งเพลงเคยแบบเคยแต่งไว้แต่ไม่จำไม่ได้ว่าเป็นเพลงอะไรที่แบบตอนแรกอ่ะเออเออมันจะเป็นประมาณนั้น
อืมอืมอืม อ่าอ่า
sound ประมาณนั้น พูด
แต่ซาวหลอนหูมากเลยนะ
หล่อนฉันหล่อนฉันชอบแล้วตอนเนี้ย
ซาวหลอนหูนะว่า
ฉันชอบเลย
ซาวหลอนหูมากอันนี้ยอม
คือฉันจะบอกว่า MV มีส่วนมากกับการทำให้เพลงแบบ
จริง
ทำให้เพลงดีขึ้นไปอีกอ่ะ
ตอนแรกฟังเพลงแล้วแบบ
เออ
โอ้ยเพลงดีว่ะแต่พอ
อืม
MV คือ MV เปิดมา โอ้โหตั้งแต่ต้นจนจบอะเอาอะไรไม่เอาช่วงไหนไม่มีงาน art บ้าง
เออสวยหมด
เอาวนมางาน art อีกอะ คือฉันหลุดไม่ได้จริงๆอะฉันออกจากตรงนี้ไม่ได้อะ
เฮ้ยแต่ว่า ต้องยอมรับว่าคอนเซปต์เพลงอ่ะเขาไม่เคยหลุดจากงาน art เขาชูงานศิลปะแบบเวอร์อ่ะ
จริง เวอร์
จริงๆแล้วแบบถ้าทุกคนเห็นอะ ตอนที่แบบว่าช่วงที่แบบรอยต่อของ MV อ่ะที่เขาแบบเอาทุกคนมาต่อกันแล้วกลายเป็นงานศิลปะเป็นงานภาพวาดอ่ะอันนั้นสวยแบบสวยมาก
เออ ใช่ สวยมาก สวยจริงๆ
แล้วทำให้รู้เลยว่าแบบซึงเกียหล่อนมันแปลงตัวมันแปลงร่างได้ฉันเห็น
แปลงร่างได้แปลงร่างเป็นนกฉันรู้
<laughs> ฉันเห็นนะ
ฉันเห็นนะฉันจับโป๊ะหล่อนได้
<laughs> แล้วหล่อนก็บินไปแปลงร่างอยู่
ในโดมอะในโดม
ในโดมอีกอะฉันเห็น
อืม
แต่สวย
ใช่หล่อนเป็นปีศาจอยู่ในภาพวาดใช่ไหม
<laughs> สวย ทุกคนสวยมากแบบซึงกิก็สวยเยลิก็สวยแบบ
สวยทุกคนเลยเอาจริงๆจับใจจูอ่ะ
จับใจ จับใจมากฉันชอบมากทุกคนสวยแล้วเวนดี้คือไฮ
อืม ดีดี อุ้ยเพลงดีด้วยอ่ะโอ้ยชอบมากเลยอ่ะ
เพลงดีให้ อ่ะ พูดถึง costume การแต่งหน้า
อ่ะ costume
ฉันชอบ <laughs> จบฉันชอบมากทุกชุดจบ
ทุกชุดถึงได้จะว่าอีชุดเปิดอีชุดเหมือนชุดบัลเล่ต์ฟองๆอ่ะแบบ
เออนั่นคืออยากใส่
เงี้ยฟูๆอยากใส่มาก
อันนั้นคืออยากใส่
ความฝันวัยเด็กแต่แม่ไม่ให้ใส่แม่บอกเป็นชายแท้ แม่บอกผู้ชายห้ามใส่นะลูกอย่างงี้เออ
<laughs> ห้ามใส่นะลูกต้องใส่กางเกงนะอย่างเงี้ยเออ
เออให้เป็นกางเกงนะเป็นเราเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอ้าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้แล้ว
เออ
แล้วก็ชุดนั้นก็สวยชุดดำอ่ะที่นั่งในเก้าอี้อยู่ในตาแดงเหลืองๆเนาะนั่นก็สวย
<laughs> ใช่เออสวย
ไม่รู้ว่า SM อ่ะคนคิดคอนเซปต์คุณทำงานในช่วงนี้ของ SM กดดันอะไรมาไปอัดอั้นอะไรมา
อัดแล้วมา เอออันนั้นอะไรมาแล้วมาปล่อยตรงนี้คือแรงมากเลยนะ
ตั้งแต่ MV พี่แทแล้วนะ
โอ้จริงแล้วคือเล่าเรื่องของพี่แทคือแบบมันเล่าแล้วไม่เห็นภาพง่ายคือมันไม่ได้ อัดงาน art มาเยอะขนาดนั้นแต่ของ
Red Velvet
น้องเค้กคือแบบ
น้องเคคือแบบ ปัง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  คือแบบทุกช็อตอะเป็นแบบ
เออจริงเอาจริงเอาอย่างงี้
ชุดสวยทุกชุด
คืองาน art มันเยอะจริงๆใครที่พอรู้ว่าภาพไหนอะไรยังไงอะความหมายยังไงหรือว่า
เออ
story เรื่องราว MV อะมันเป็นยังไงคอมเมนต์ได้เลยเราจะไปอ่านคืออยากรู้จริงๆคือหาข้อมูลไม่ทันแล้
ใช่ แล้วก็แบบสงสัยว่าทำไมเวนดี้ถึงต้กน้ำอันนี้ก็สงสัย
ว โอ ใช่เวนดี้เป็นนางเงือกหรือเปล่า
ก็อยากรู้ หรืออาจจะเป็น
หายใจในน้ำได้
ได้เพราะว่าร้องเพลงในน้ำด้วยฉันเห็น
ถูก
อาจจะเป็นนางเงือก
<laughs> อาจจะเป็นนางเงือกแล้วไปแตะหัวใจ
ชุดใดๆคือ10ไม่หัก
ไม่หัก
100คะแนนอย่างน้อยต้องได้99 บอกเลย
จริงอารมณ์เหมือนอยู่ดู MV จบอะเหมือนอยู่ในโลกแบบเหมือนอยู่ในโลกการ์ตูนอย่าง Alice in Wonderland
เนาะ มันอยู่ในแบบวงวังวน
เออ The Nutcracker อย่างเงี้ยเออแบบ
ประมาณนั้นน่ะ
มันอยู่ในหนังดิสนีย์สักเรื่องหนึ่งที่แบบ
ที่เขาสร้างแบบสร้างเมืองของเขาขึ้นมาเองอะ
เออสุดมากเอาจริง
แบบช็อกโกแลตเนี่ย
อันนี้ไม่รู้ว่าจักรวาลเชื่อมกับกวางยาไหมแต่คือน่าจะเป็นจักรวาลของน้องเค้กเองมากกว่ามา
ของเขาเองแล้วว่า ใช่
คือดีมากอ่ะ
จักรวาลของเขามันจักรวาลควีนดอมและอันนี้ก็น่าจะเป็นจักร่วาลควีนดอมที่แบบ
ใช ลิงก์กันมา
ลิงก์กันมาซึ่งเราไม่รู้
น่าจะเป็นเรื่องราวต่อจากนั้นหรือเปล่า
แต่ฉันว่า MV ยังไม่จบ
มันไม่จบ
ฉันว่านะเพราะตอนสุดท้ายอะ
ในเมื่อซึงเกียมาตั้งเป็น Monster มาตั้งแต่ Monster มาถึงตอนเนี้ยก็คือมันไม่จบแน่นอน
เออ แล้วตอนที่นางไปแปลงร่างเป็นคนอะฉันว่าต้องมีอะไรต่อฉันว่าจะไปเฉลยตอนไหนรู้ปะอัลบั้มเต็ม
มันต้องมี
บัมเต็มต้องมาเชื่อฉัน ภายในปีนี้บัมเต็มต้องมา
อยากให้คนมาคอมเมนต์ความหมายแต่ละรูป
ขอ
แต่ละเรื่องขอเหอะคืออยากรู้มากกว่านี้คือ
อยากรู้ ช่วยคอมเมนต์ลิงก์ story ให้เราหน่อยว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ใช่ ตั้งแต่แรกออกมาเลยคือตอนแรกเปิดมาด้วยงานภาพวาดล้วนๆเลยที่เป็นกรอบขาวคือภาพวาดล้วนๆของศิลปินหลายๆท่านที่แบบโอ้งานระดับชั้นบรมครูอะ
ถือว่าให้เกียรติ
ให้เกียรติมาก เอามาทำเป็นเรื่องเป็นราวแล้วแบบมาเรียงเป็น
ที่
story เหมือนเป็นแบบ จักรวาลจักรวาลหนึ่งไปแล้วของ Red Velvet อะ
คือให้ คือยอม
จริง
อ่ะใดๆคือ
กราบ
กราบนะ
กราบ
โอเค ยังไงทุกคนก็ต้องช่วยกันสนับสนุนน้องเค้กของเรา
ถูกต้อง ทุกช่องทางสตรีมมิ่งโดยเฉพาะอัลบั้มดีมากรีบไปซื้อรีบไปพี
ต้องพีนะ ต้องพีเพราะว่าต้องช่วยน้องเข้าชาร์ต
จริง มันไม่ใช่ช่วยอย่างเดียวคือคุณได้มาคุณเหมือนได้งานศิลปะไว้ในมือ
ใช่นะคืองานศิลปะจริงๆ แล้วแบบแต่ละเวอร์คือยอม
สุด
ที่ปล่อยออกมาคือยอม
อย่างนี้เลย
คือเขาไม่เขาถ่ายรูปแบบอย่างสวยอะ
สวยมาก
ให้จริงๆชุดเชิ้ตให้หมด
สุดท้ายนี้ก็ไม่ฝากอะไรนอกจากจะฝากน้องเค้กไว้ในอ้อมแขนอ้อมใจทุกคนแล้วก็ฝากช่องของพวกเราด้วยนะคะหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ใช่ อ่ะ
กด subscribe
อ่ะ
แล้วก็กดกระดิ่ง
กุ้งกริงกุ้งกริงอ้าว
เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาเราอัพคลิปนะคะเนื่องจากช่องของเราอะ MaleeReact เราอัพบ่อยมาก จริงๆเดี๋ยวก็มาอีกแหละรอติดตามได้เลยกดกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะอย่าลืมกด subscribe ด้วย
<laughs> อ่า แต่ใดๆคืออย่าลืมคอมเมนต์
อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่า
เออ
story เรื่องราวอะไรยังไงคือกระเทยอยากรู้
อ่าได้
พร้อมอ่านมากจริงๆ
โอเคสำหรับวันนี้พวกเราMaleeReact นะคะ ต้องลากันไปแล้วพบกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย